หลัวซือเฟินกันข้างทางค่ะ เดี๋ยวเราก็จะซื้อกลับบ้านไปกินด้วยนะคะนี่เลย
你们是不是前段时间在渭南上挺火的那个？
你是哪的人？
ด้านหน้าก็คือแบบจะยาวไปมากๆเลยค่ะ แล้วก็จะออกมาเป็นแบบซอสอย่างนี้เลยค่ะ ตรงนี้ก็คือขายกันท้ายรถยาวๆไปเลยนะคะ มีแบบราดน้ำมันพริกด้วยค่ะ ขายกันแบบรถแลกแจกแถมกันไปเลยนะคะ หวานแบบฉ่ำเลยค่ะอันนี้
啊。
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้เราจะไปดูตลาดกันนะคะ เป็นตลาดนัดที่แบบตลาดเปิดท้ายอะค่ะ แบบเปิดท้ายจริงๆเลยนะคะ ขายกันท้ายรถเลยค่ะ เดี๋ยวจะเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันนะคะ แต่ก่อนจะไปตลาดนะคะ เดี๋ยวพวกเราขอแวะไปหาอะไรกินรองท้องกันก่อนนะคะ เพราะว่าตลาดวันนี้ค่ะ มันยาวแบบยาวมากๆเลยนะคะพลอยก็ไม่เคยมาเหมือนกันค่ะ แต่ว่าจากที่ขับรถผ่านเมื่อกี้ค่ะ ยาวแบบยาวเฟื้อยเลย
到里面看来。
要哪个？
呃，鸡饭。
招牌吧，招牌螺蛳粉。
เจ้าผายลัวชื่อเฟิน เดี๋ยวเราสั่งกินเป็นอันนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าจะตรงปกหรือเปล่า <laughs> พิงอากาศร้อนๆนะคะเพื่อนๆ น้ำอร่อยที่สุดแล้วค่ะ แต่ว่าไม่มีน้ำแข็งให้กินนะคะ นี่นะจ๊ะเพื่อนๆ เป็นวัตถุดิบนะคะ ถ้าใครจำ อี พี แรกของพวกเราได้ตอนไปซีอันนะคะ ก็คือพวกเราแวะกินหลัวซือเฟินกันข้างทางค่ะ <laughs> นี่ ว้าว
这这个自己加。
要很多香菜。
嗯，
你说的好像是闽南语，还是？
泰泰语，泰国人，外国人，
好了，
这个要不？
一点。อันนี้จะเป็นหัวไชเท้าดองนะคะ ใส่นิดนึงก็พอไปค่ะ ประจำที่ของตัวเองนะคะ นี่นะคะ เป็นความเหม็นที่อร่อยมากๆเลยค่ะ <laughs> นี่นะคะ ก็จะเป็นหอยอันเนี้ยค่ะ <laughs> คือหอยจุ๊บหรือเปล่าเนี่ย อันนี้
螺丝。
<laughs> อันนี้ก็คือหลัวซือนะคะ ไม่แน่ใจว่าคือหอยอะไรเหมือนกันค่ะ อืม แซ่บมากค่ะ บางร้านก็คือจะไม่มีหอยมานะ บางร้านจะมีแบบแค่น้ำซุปเป็นกลิ่นหอยอะค่ะ แต่ว่าอันนี้มาเป็นหอยตัวๆเลยนะคะ
那个有翅膀那个。
那个人走。
跟低开，
<laughs>
跟低开。
เออ ไก่ยังไม่ตายนะคะเพื่อนๆ ไก่กระโดดค่ะ <laughs> วิญญาณยังอยู่นะคะ
跟低开。嗯，啊对，它这个好像是炸过的，
อืม
油炸过的。
เมื่อกี้ก็คือจุ๊บหอยไม่ออกนะคะ เดี๋ยวเราเอาไม้จิ้มฟันแยงออกมาสักหน่อยค่ะ นี่จ้า มันคือหอยจุ๊บหรือเปล่าเนี่ย <laughs> อร่อย คิดถึงแกงหอยจุ๊บเลยค่ะ พอแล้ว
二十七块钱。
บายบาย บายบาย อ้าวเชี่ยเชี่ย
走。
เมื่อกี้ก็คือลืมน้ำไว้ที่ร้านนะคะ กินไปนิดนึงแต่ว่าดีลูกของเจ้าของร้านเอามาให้นะคะ เดี๋ยวไปหาอะไรกินบำรุงสุขภาพกันหน่อยนะคะ มาดูกันค่ะ อันนี้จะเรียกว่าเหลาจาวนะคะ เป็นเหมือนแบบแป้งหมักอะค่ะ เราสั่งเป็นแบบรสชาติกุ้ยฮวานะคะ เป็นดอกหอมหมื่นลี้ค่ะ เขาก็จะให้เลือกว่าเอาร้อนหรือเย็นนะคะ แล้วก็ดูอากาศตอนนี้ก็คือเอาแบบเย็นนะคะ มันจะแบบบำรุงสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
凉的还用吹。
ไม่แน่ใจว่ากินเหมือนแป้งข้าวหมากหรือเปล่า ตอนอยู่ไทยเรายังไม่เคยกินแป้งข้าวหมากนะคะ แต่ว่าอันนี้มันจะเป็นแบบดึบๆกรึบๆอะค่ะ บอกไม่ถูก
你喝不？
ที่ร้านก็คือขายดีมากเลยนะคะ คนเข้าออกเรื่อยๆเลยค่ะ
这个这个小瓶带回去可以放六个月。
อ๋อ这么久
我我们
两到六个月，
拿两个月。
反正前两个月喝完了。
อ๋อ เดี๋ยวเราก็จะซื้อกลับบ้านไปกินด้วยนะคะเพื่อนๆ กระป๋องเล็กจะเป็นหนึ่งกิโล ยี่สิบหยวนค่ะ
你喝。
这这这这一大缸有多少斤？你这
呃，差不多一百斤。
一百斤，
โอ้
一百斤，一千块，一千块，一千块。
我们好几缸嘞。
哦，好几缸，还不止
อ้าว
就是
一缸。
就是开了半个小时就一缸，有一天好几缸。我们节假日时候，过年时候两三千斤。
一缸一千块，然后老板一天要卖好几缸，多少钱啊？
ญาติคนที่ไปเล่นลำธารนะคะ ที่บ้านเขาก็จะชอบทำเหลาจาวมาให้นะคะ ก็คืออร่อยมากเลยค่ะ แต่ว่าพอไปลองดูวิธีทำนะคะ ก็คือซับซ้อนมากเลยค่ะ ตอนนี้ก็ขอซื้อกินไปก่อนนะคะ
没吃饱，
นี่ไม่ช้า
买个烧饼吃点。
好的，
<laughs>
好的。
里边是什么？
里边
蔬菜
没有菜，那就是面。
五香的，
啊。
五香。
<laughs>
要几个啊？
พี่บ่าวยังไม่อิ่มนะคะ
都给这。
ซื้อแป้งกินต่อค่ะ <laughs> เป็นเหมือนแบบแป้งโรตีนะคะ ใส่ผักแล้วก็เอาไปทอดค่ะ
对，落地。
<laughs> อันนี้ก็คือเล่นป๊อกเด้งกันนะคะ <laughs> เป็นกิจกรรมอย่างหนึ่งของคนจีนนะคะ โดยเฉพาะแบบผู้สูงอายุอะไรเงี้ยค่ะ จะเล่นแบบป๊อกเด้ง ถ้าแบบวัยรุ่นสักหน่อยก็จะเล่นแบบตามหมาเจี้ยงไพ่นกกระจอกอะไรอย่างงี้ค่ะ พวกอาคารแถวนี้ค่ะ จริงๆแบบรัฐบาลนะคะเขาจะทำเปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะคะ แต่ว่าไม่มีคนมาค่ะ ก็เลยแบบปิดตัวไปอะค่ะ เป็นช่วงโควิดด้วยค่ะ อันนี้หลายๆที่ก็คือเจ๊งตอนช่วงโควิดหมดเลยนะคะ จริงๆก็คือดีมากเลย เพราะว่าตรงนี้มันก็อยู่ในเมืองเลยค่ะ แล้วก็มีแบบแหล่งชุมชนอะไรอย่างนี้นะคะเดี๋ยวเราก็จะเริ่มเข้าสู่ตลาดกันแล้วนะคะ จะเป็นแบบเขาขายกันข้างฟุตบาทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
过一段时间，
อันนี้เป็นลูกอะไรก็ไม่รู้อะ
这葫芦咋卖？
最忙的时候。
这个是，它是一种一种像那个蔬菜，
啊，没有没有没有，
但
软种，
人家人家没有弄，人家
不吃的吧，就放好看
把它
没有弄
好看的。
把它把它放干，
อ๋อ
放干，然后做成这样，很漂亮的。葫芦葫芦就是意思祝福的意思，就像。
<laughs> อ๋อ这个好看。
老板，过来。还有这就是要自己去。
น่าจะเป็นแบบน้ำเต้าอะค่ะ แต่ว่าไม่น่าจะใช้กินนะคะ เอาไว้ตกแต่งบ้านแน่เลย
你们是不是前一段时间在渭南上挺火的那个？
啊，国外大王，
嗯，
<laughs> ล้วนสัว
是吧？
我们开给外国人看。
哦，好吧。
记录生活。
ค่ะ你好你说一下สวัสดีค่ะ
你好，你是哪的人？
泰国人
泰国人。
泰国的。
<laughs> นี่จ้ะลาบูบู
拉布布特别火，拿到泰国卖。
<laughs>
老布布，
อันนี้คนจีนบอกว่าที่ไทยก็คือดังมากนะคะลาบูบูนะคะ อันนี้ลาบูบูปลอมจ้ะ <laughs>
十三块七，十三块五。
อากาศตอนนี้ยังร้อนอยู่เลยนะคะ แต่ว่ายังแบบไม่ร้อนแบบหัวแตกเหมือนตอนเดือนเจ็ดอะค่ะ
哦，这个，
ว้าว这个核桃
这这啥葡萄？啥品种？不太吧，不太吧，哦。
ช่อใหญ่มากอะองุ่นนี้
这咋卖？四块。
ซื่อไข่อีจินเหรอ
一斤四块。
องุ่นพวงละสี่หยวนนะคะ ต่อครึ่งกิโล พวงแบบช่อใหญ่เริ่มเทิ่มเลย
你手机我给你看树的。
ของเล่นดงของเล่นเด็กก็มีนะคะ อันนี้จะเป็นแบบพุทราด้านหน้าก็คือแบบจะยาวไปมากๆเลยค่ะ มาดูกันนะคะว่ามีผักผลไม้หรือว่าของกินอะไรน่าสนใจบ้างนะคะ
这桃粉色的，
黄桃，
ฝัง
黄桃。
啊，黄桃。
เถา
来核桃啊，这叫核桃，下核桃啊。
<laughs>
来六个一斤啊。
搞直播
拍视频，
拍个视频，
发到国外。
这个视频，
哈哈。这下核桃推荐呀，
因为因为搞直播的那小伙子，这张的红火太惨。
对吧？
ฮะ
你这张的谁有原点菜也便宜，四个
什么？
块两块。我开直播的哇，我直播的来还呀一圈就会。
<laughs>
这一拍，这一拍就火了，一拍就火了。
看嘛哈，最后给你拿下菜。
然后，然后拍个视频，拍个视频，等会过来给你看。
哦，就是的。
现场。
คุณลุงคุณป้าก็คือเห็นแบบถือกล้องคิดว่าเราไลฟ์สดอยู่ทั้งนั้นเลยค่ะ เขาก็เลยแบบว่ามาถ่ายหน่อยมาถ่ายหน่อยแบบเผื่อคนจะเห็นในโตอินนะคะ ลูกพีชก็คือยังเยอะๆอยู่เลยโหอันนี้มะเขือมะเขือม่วงเริ่มเทิ่มเลยค่ะลูกหนึ่ง
我操死了！我操！
ตัวสาว
一块五，一块五两把。
อ๋อ อันนี้เป็นผักเบี้ยนะคะ ที่เราชอบเก็บไปมาร์กหน้าค่ะ ช่วงนี้ส่วนมากก็ยังเป็นลูกพีชแล้วก็พวกองุ่นนะคะ แล้วก็สาลี่ค่ะจะเยอะมากๆเลย แต่ว่าลูกพีชก็คือจะมีหลากหลายรูปแบบนะคะ มีทั้งแบบสีส้มๆ สีชมพู แล้วก็ลูกกลมๆ ลูกแบนๆนะคะ มีแบบขายน้ำมันนงน้ำมันนวดแล้วก็นวดกันหน้างานด้วยนะคะ เหมือนกับตามงานโอท็อปแถวที่ไทยเลยค่ะ
哇，这个葡萄也漂亮，哎。
อุ้ย <laughs> อันนี้ไม่รู้องุ่นอะไรค่ะ เป็นแบบยาวๆ <laughs> เหมือนของปลอมเลยอะใส่มัดคัดจะใส่มัดคัด
阳光玫瑰。
ขนมหวานก็มีนะคะ ขนมปงขนมปังขนมเค้ก อันนี้ก็คือเขาแกะลูกอะไรแล้วนะ ลูกวอลนัท <laughs> นึกภาษาไทยไม่ออกค่ะ这个就是新鲜的。
知道。
入口
อ๋อ里边就是这样，
呃，
然后再打开这样。
哎，这个加税吗？不加，不加税。
不加水，这个芝麻下来就是这样。
โอ้ อันนี้ก็คือเป็นงาล้วนๆเลยค่ะ ไม่ได้เพิ่มน้ำเพิ่มอะไรเลยนะ แล้วก็จะออกมาเป็นแบบซอสอย่างนี้เลยค่ะ
啊，这是熟芝麻。
吃吃麻辣火锅的话，就会放这个，这这就是用这个芝麻酱
อ๋อ就是这个酱
对，嗯。
啊。
<laughs> เวลาแบบไปกินหม้อไฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นซอสอันนี้นะคะ ให้ใส่ซอสอันนี้เยอะๆเลยค่ะ มันจะนัวแล้วก็อร่อยมากค่ะ
啊，一会儿就。
อันนี้ข้าวโพดสี่ฝักสิบหยวนนะคะ สี่ฝัก ประมาณห้าสิบบาท
十块钱四个。
ไม่แน่ใจว่าแพงหรือถูกนะคะเพื่อนๆ <laughs> ปกติเคยซื้อแต่แบบข้าวโพดที่ต้มแล้วค่ะ ตอนอยู่ไทยฝักยี่สิบบาทนะคะ ข้าวโพดสดไม่แน่ใจว่าราคานี้ถูกหรือว่าแพง นี่ค่ะเพื่อนๆที่เราบอกว่าตรงนี้นะคะจะเป็นแบบตลาดเปิดท้ายแบบเปิดท้ายจริงๆเลยนะคะ เพราะว่าเหมือนกับเขาปลูกกันเองแล้วก็เก็บได้มาก็เอามาใส่รถแล้วก็ทุกมาขายกันอย่างนี้เลยค่ะ ตรงนี้ก็คือขายกันท้ายรถยาวๆไปเลยนะคะ แต่ละคันก็คือผลไม้ผักหลากหลายเลยค่ะ แต่ว่าเหมือนกับคันหนึงก็จะเป็นอย่างใดอย่างหนึ่งเลยนะคะ เหมือนว่าเขาจะปลูกอะไรมาก็คือทุกมาเก็บมาทั้งสวนเลยค่ะ ทุกมาขายนะคะ
沪太八号。
อันนี้แตงโมยักษ์ค่ะ ชอบมากเลยนะคะ แตงโมจีนนะคะ เห็นกี่ที่กี่ที่ก็คือต้องพูดถึงนะคะ เพราะว่ามันใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มแล้วก็เนื้อกรอบหวานอร่อยมากเลยค่ะ ส่วนถ้าใครไปแบบฉงชิ่งนะคะ ก็จะเห็นเหมือนกับพวกแตงโมเล็กๆอย่างนี้เยอะมากเลย แต่ความหวานกรอบก็คืออร่อยเหมือนกันนะคะ
这是三块，这这这三块，放这。
哇，五块钱买这么多。
อ๋อ อันนี้เป็นฟักมินินะคะ ลูกฟักอันเล็กๆอะค่ะฟักทอง
往回走可以的啊，啊，冲你。
ถูกมากๆเลยอะ แค่ห้าบาทเองนะคะ ถุงหนึ่งเอ้ยไม่ใช่ห้าบาทค่ะห้าหยวนค่ะ ประมาณยี่สิบห้าบาทนะคะ这个是豆腐吗？อันนี้น่าจะเป็นเต้าหู้ค่ะ
豆腐，
เขาตากขายกันอย่างนี้เลยนะ
这这是啥豆腐？
洛南的豆腐干儿。
哦，洛南的豆腐干
อ๋อ
也是很有名的。就就你喝的那个南方芝麻糊，它就现磨的。
ส่วนตรงแถวนี้นะคะ น่าจะเป็นอารมณ์ประมาณตลาดโก้งโค้งค่ะ <laughs> ถ้าใครไปหาดใหญ่หรือว่าอยู่หาดใหญ่นะคะ น่าจะเคยได้ยินกันค่ะ ตลาดโก้งโค้งนะคะ ที่มาก็คือขายกันบนพื้นแล้วก็โก้งโค้งหยิบโก้งโค้งซื้อกันนะคะ อันนี้ขายหมันโถนะคะ หม้อใหญ่มาก
这馒头咋卖？
呃，两块五一斤。
两块五一斤。
两块五一斤ครึ่งกิโล สองจุดห้า หยวนนะคะเพื่อนๆมีแบบราดน้ำมันพริกด้วยค่ะ
这个这个要
你来看，来来来来来，
พุทราคนลุมกันเหมือนกับแจกฟรีเลยค่ะ
蒸熟的枣儿，蒸熟的枣儿。
อันนี้เป็นแบบพุทราที่เขาเอาไป
你买五些早上啥？你把买来早上没吃完的。
นึ่งอะค่ะ อืมหวานมากเลย พุทราตรงนี้ก็คือสองหยวนนะคะ ต่อครึ่งกิโลค่ะ ถูกมากๆเลย คนลุมกันเหมือนแจกฟรีเลยค่ะ
这是啥啥斤的枣？
พี่บ่าวก็เอากับเขาด้วยนะคะ ตอนนี้
二斤，二斤。
ขายกันแบบลดแลกแจกแถมกันไปเลยนะคะ
但是你给人家最起码给人家称要咋够。
二斤四块是吧？
ช่วงนี้ก็เริ่มจะมีสาลี่สีเหลืองแล้วนะคะ เดี๋ยวเราลองไปหากันดีกว่าว่ามีสวนไหมนะคะ จะได้ไปเก็บกันที่สวน <laughs> หวานไม่หวาน เดี๋ยวลองมาชิมกันนะคะ
我称二斤吧。
อืม หวานแบบฉ่ำเลยค่ะอันนี้
啊，大的吧，称二斤。
ถ้าเอาไปต้มกินกับพวกพุทราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ กระหายแก้กระหายนะคะ ชุ่มคอแก้ไอค่ะ
二斤能装几个？
嗯，六块八。
ซื้อพุทรากลับบ้านทีไรก็คือซื้อไปกินไปตลอดเลยนะคะ กว่าจะถึงบ้านก็คือเหลือครึ่งถุงค่ะ <laughs> อันนี้มีหนังกลางแปลงด้วยค่ะ <laughs> หนังกลางแปลงเคลื่อนที่ค่ะ
一首歌两块钱。
啊，肉两，
ฮะ
一首歌两块钱，你要不要唱？
อ๋อไม่ช่าง <laughs>
平平的路上，看到谁又提着那霞光，随我长到
คุณลุงบอกว่า
高高的山岗，
ถ้าร้องเพลงสองหยวนนะคะ เดี๋ยวเรามาเต้นฟรีกันค่ะ
看那铁路修到那家乡，一条条巨龙翻山越岭回去。
ไฟแบบนี้คือร้านเสริมสวยหรือเปล่าเนี่ย
剪头发的。
<laughs> ซาลอนเคลื่อนที่จ้ะเพื่อนๆ เลิศมากจ้ะ น่าจะเอาแบบรถบ้านแน่เลยมาทำ อันนี้ก็เป็นกิจกรรมอย่างหนึ่งของคนจีนเลยนะคะ โดยเฉพาะแบบวัยชราค่ะ เขาจะมาเต้นกันนะคะ ตอนเย็นๆ บางที่ก็จะมีแบบหลายกลุ่มหลายสไตล์เลยค่ะ ไม่รู้เขาเป็นคณะหรือว่านัดกันใส่เสื้อสีแดงหรือเปล่าเนี่ย ท่าเต้นน่ารักมากเลยค่ะ มีทั้งแบบคนร้องเพลงทั้งคนเต้นนะคะ ตรงทางนู้นค่ะ แต่ว่าไม่มีไฟนะตรงนั้น เต้นกันแบบมืดๆเลยค่ะ ว้าว เปิดไฟแล้ว สวยมากเลยค่ะ เสียดายมากๆเลยถ้าแบบมีเหมือนกับพวกร้านค้าต่างๆอ่ะมาขาย ถ้าไม่แบบไม่เจ๊งอะค่ะ จะแบบคึกคักมากเลยนะคะ ตรงนี้ ตรงระหว่างทางก็คือเต็มไปด้วยเสียงเพลงนะคะ
在心头，在岁月的伤口，让往事说的所有。那红尘的渡口，去多少朋友，你就在那关头。嫂嫂回来了，
回来了。
那妹妹吉祥如何？
哎呀，嫂嫂，
听说他外景四刚
这个表演就是秦腔，中国最古老的戏曲之一，陕西、甘肃人喜欢听的。
啊，我泰国人也喜欢。
好听的，老年人喜欢听，你是老年人。
<laughs> ตรงด้านหน้ามีขายของด้วยค่ะ เป็นแบบพวกหนังสือนะคะ น่าจะเป็นหนังสือมือสองค่ะ เยอะแยะมากมายเลยค่ะ มีแบบตำราความสวยหรือเปล่า <laughs> เคล็ดลับความสวยพันปีอะไรแบบนี้ เฮอเฉินเมอโตชื่อเย่า อันนี้ก็คือกินอะไรก็ล้วนเป็นยานะคะ น่าจะเป็นแบบอ่าพวกตำรายานะคะ แบบกินอะไรแล้วจะทำให้สุขภาพดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตรงนี้ก็คือจะเป็นแบบพวกหนังสือหมดเลยนะคะ หรือว่ามีแบบตำราเส้นทางสู่เศรษฐีแบบนอนก็ได้เงินแบบนี้มีไหม <laughs> ตรงนี้ก็คือเยอะมากเลยค่ะ น่าจะเป็นแบบคลังหนังสือแน่ๆเลยอ่ะ ถ้ามันกับมีแบบพวกหนังสืออะไรที่ไม่ได้ต้องการใช้แล้วค่ะ เอามาขายที่นี่นะคะ หรือว่าจะแบบมาซื้อต่อก็ได้ค่ะ อันนี้เด็กๆก็อ่านหนังสือกันอยู่นะ จริงๆบรรยากาศดีมากๆเลยค่ะตรงนี้ มานั่งแบบอ่านหนังสือนั่งเล่นนั่งกินแล้วก็ฟังงิ้วนะคะ อากาศก็ร้อนมากๆเลยค่ะ อุตส่าห์ชมตอนแรกนะคะ ว่าร้อนแต่ว่าก็ไม่ได้ร้อนมากๆเดินไปเดินมาก็คือตอนนี้เสื้อเปียกหลังเปียกแล้วค่ะ ร้อนแบบอบอ้าวนะคะ วันนี้ลมไม่พัดเลยอ่ะ เดี๋ยวไปหาน้ำกินกันสักหน่อยนะคะ
上班下班了。
คนก็คือเยอะมากๆเลย น่าจะแบบเพิ่งเลิกงานกัน อันนี้คุณป้าเสื้อแดงที่อยู่เต้นเมื่อกี้หรือเปล่าเนี่ยคณะเต้นที่เราไปดูกันเมื่อกี้นะคะ <laughs> เลิกกองแล้วแน่ๆเลย แล้วก็เดี๋ยวข้ามกันอีกวงนึงนะ แต่ว่าต้องรอให้ไฟเขียวก่อนค่ะ เพื่อความปลอดภัยนะคะ เหนื่อยไหม
เหนื่อย ร้อน
<laughs> ร้อนมาก
ร้อนมาก
คนเยอะมากเลยค่ะในมิเชีย ถ้าเป็นที่ไทยก็คือซื้อชาเย็นโกโก้แก้วยี่สิบบาทยี่สิบห้าบาทนะคะเพื่อนๆแต่ว่าพอมาจีนก็คือกินมี่เชียค่ะ
哦，哪个？
เดี๋ยวเรามาสั่งก่อนนะคะ เอาน้ำมะนาว ตอนอยู่ไทยก็คือชอบกินน้ำโกโก้นะคะ แต่ว่าที่จีนหากินโกโก้ยากมากๆเลยค่ะ ก็ต้องมากินแบบพวกน้ำผลไม้น้ำชาอะไรแบบนี้นะคะ จะหาง่ายกว่าแล้วก็ราคาถูกด้วยค่ะ จริงๆ ตลาดวันนี้ค่ะมันยาวมากๆเลยนะคะ แต่ว่าพลอยอาจจะถ่ายมาให้ดูไม่หมดนะคะ เพราะว่าเขาขายแบบของเหมือนๆกันนะคะ พวกผักผลไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะขายแบบเหมือนของตามฤดูกาลนะคะ ก็เลยจะมีแบบพวกลูกพีชองุ่นอ่าลูกสาลี่ แล้วก็พวกผักอ่าถั่วฝักยาวมะเขือเทศอะไรอย่างนี้นะคะ ซ้ำๆกันค่ะ ก็เลยอาจจะแบบถ่ายมาเป็นส่วนหนึ่งนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบวิดีโอนี้กันนะคะ ยังไงฝากเป็นกำลังใจให้พวกเรากันด้วยนะคะ วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ บ๊ายบาย
拜拜。